เดี๋ยวผม กับพี่เอ็กซ์นะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอ่าวคุ้งกระเบนนะวันนี้เลาะนะสายเลาะ สายเลาะนะ
เจมุก ไอ้จำไอ้ลืมถามแม่ว่าเมื่อกี้ร้านไหน โทรไปให้ลืมเลย
เดี๋ยวเราไปแวะหาข้าวทานก่อนนะครับนะ ข้าวเที่ยงนะตอนนี้ก็จะ4 โมงนะนิดหน่อยนะ ไปลุย เดี๋ยวเราแวะกินข้าวเที่ยงก่อนนะเพื่อนนะตอนนี้ก็4 โมงเย็นละ นะร้านแม่อรุณศรี ไป สั่งข้าวกันก่อนนะ
งานแต่แดดนิดนึงเพราะไม่ใช่เวลา
เมนูนะเพื่อน
อันนี้อร่อยนะนี่
นั่งไหนอ่ะ
ครับ
ที่หมูแล้วพี่
นี่เจ้านี้
เมนูแนะนำของเรานะคะจะมีเป็นชุดรวมปูตัวนี้นะคะราคา280
มาอันนี้นะ
ตัวนี้จะมีไข่ปูมันปู
สารอาหารเสือ
มีหมูเปล่า
ไม่มี
ชื่อร้านอยู่
ไม่มี
อันนี้มาแล้วนะครับสามทหารเสือ
มาถึงกันแล้ว
แล้วก็อะไรนะรวมปู อันนี้อะไรพี่เอ็ก
แกงคั่ว
แกงคั่วไหลปูก้อน
ปูก้อน
อันนี้อะไร
อันนี้หมึก นึ่งมะนาว
หนึ่งมะนาวนะ
ร้านร้อน ตั้งนี้ก่อน
ตั้งเลยลูกตั้งเลย
ตั้งเลย
เชื่อลุง อ้าว
ไม่เอาครับ
ไม่เอาข้าว ตายแล้วเขาไม่เอาข้าวแต่เรากินข้าว
มาแล้วมาแล้ว
ไปวันนี้เลยอ่ะ หยุดแล้วเหรอ
นี่มาเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะ
น่ากินนะเนี่ย
ยำปากหมึก
นี่
น่ากินมากยำปลาหมึก
นี่
หมึกนึ่งมะนาว
หนึ่งมะนาว
ตายแล้วหัวกูอยู่โดดเดี่ยวเดียวได้
อยากลองนี่มาก
ถึงไหมอ่ะ
ไปลุยลุย
ขอยำปลาหมึกเลยนะ ขอจิ้มขอจิ้มซีฟู้ดด้วยได้ไหมเนี่ย
มาแล้ว มาลุยสวนนั่นเพื่อน น่ากินเลย สมุนไพรแน่น
เรียนเขาเพื่อมาทำไมมา ตัวถ่ายรูปไปจะกินแล้ว
ๆลุยแล้วนะ ไม่ถ่ายแล้วลุยก่อน แกงป่าทะเลนะเพื่อน เป็นไงพี่เอกรสชาติร้านนี้ เด็ดนะ
มารอบนึงละมารอบ
เด็ดเจ๊หมูเป็นไงโอเคไหมถูกใจไหมได้นะร้านนี้อร่อยอยู่
นี่ว่าเฮียผมเนี่ย
ยัง
ลองรสชาติอร่อยมาก
ไป เรียบร้อยนะครับเตียนหม่องนะ ข้าวเที่ยงตอน4 โมงเย็นนะเพื่อนนะที่ร้านแม่รุนศรีนะครับ นะ แม่อรุณ ซีฟู้ดแม่อรุณศรีซีฟู้ดนะอร่อยนะเพื่อนนะร้านนี้แนะนำเลยนะครับอยู่ทางไปอ่าวคุ้งกระเบนนะครับนะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศหลังร้านนะ ไป ลุยกันต่อ ถึงแล้วนะครับ เนินนางพญาใช่ไหมเพียง
ใช่ครับยังไม่ถึงนี่คุ้งวิมานที่หาดคุ้งวิมานอยู่นะครับ
นะเกือบถึงแล้ว ที่เราจะไปก็คือ
นู่นจุดชมวิว
จุดชมวิว เนินนางพญานะ โอ้เรามากำลังสวยเลยนะ กำลังจะตกพอดีเลย พิธีกรหญิงเรายังไม่ได้นอนเลยนะเพื่อนนะโดนลากมา
น้ำนิดนึง น้ำนิดนึง
ยิ้มให้กล้องหน่อยสิ หมดเริ่มหมดอิ่มไปด้วย
ไปหมด จุด ตกหัว
สวยนะถนนสวย โอ้8 ปีด้วยเนอะ7-8 ปีนะที่เราไม่มากัน มาครั้งแรกตอนที่มาอยู่ระยองใหม่ๆนะ ก็ไม่เคยมาอีกเลย
นั่ง มีที่ขายของอะไรแล้วนั่งดูมีแจ่ม นั่งชิลสบายเลยตอนเย็นดูดิ พาลูกมานั่งเล่นพาลูกนั่งเล่น
เขาทำใหม่สวยเลยนะ ไม่ได้มานานมาก
มีกล้องแต่กล้องเลยเรียบร้อยเสียตังค์แน่ขาลง นี่ไงมันจอดรถนั่ง ถึงแล้วถึงแล้ว
แล้ว จุดชมวิวเนินนางพญา จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ
หมู่บ้านกมูนั่นเป็นร้านอาหารผมว่า
ใช่ใช่
ไม่เป็นร้านอาหาร
เสร็จธุระแล้วทำบุญผ้าขาวห่อศพช่วยเหลือเด็กกำพร้าได้นะคะ
ออกไปยืนนี่มุกเดี๋ยวถ่ายรูปให้ เจ๊พายมุกออกเรานั่งนี่เจ๊เนี่ย
บรรยากาศดีๆนะครับ ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
เจ๊เอานั่งนอกเลยถ่ายรูปไป ยืนเนี้ย ตรงมันขึ้นไงเนี่ย
ตายก่อนไม่ได้ขึ้นหรอก
เนี่ย บอกเจ๊ออกไปยืนนอกเลยถ่ายรูป
ตอนที่เขายังไม่กั้นนะป๋าเราไปได้สุดตรงนู้นนะ
ใช่ใช่
ตัวไหน
นี่ไง
ตรงนี้
เนี่ยเขาเหมือนไม่ให้
ดีเลย
ถึงแล้วนะครับ
กลัวตกตายไง
จุดชมวิวเนินนางพญา
เดินแล้วเหรอเดี๋ยว พรุ่งนี้มารับ
แต่เรามากำลังดีนะพี่เอกนะไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ใช่
แต่ปาดเหงื่อ เดี๋ยวบอกไม่ร้อนโอเคปาดเหงื่อ
มือแต่เราผมว่าน่าจะดีกว่าช่วงบ่ายๆนะ
โอ้โหช่วงบ่ายมาไม่ไหวหรอกช่วงนี้กำลังดีเนี่ยตรงนี้เย็นไม่โดนแดดแล้วเย็นละ
เออ เออ
เนี่ยตรงนี้เย็นละ หาน้ำไปกินก่อน ก็คืออยู่
เราได้อีก
ยังมันหน้าท้องเลย นี่ไงร้านนั่งไหมไปนั่ง เจลาโต้อะไร
อยากกินเมซอนมากกว่า
มีคนเขาค่อยแวะอะไรเขา
มันกินแล้วมันไม่ถึงอ่ะ
ขี่ไปเลยจะเลยตอนนี้
โอ้เกินไป
95 กิโล เขาปิดแล้ว
ไม่ได้กินเลยนะ
กลับระยองอยู่แล้วมั้ง จะอยู่แถวนี้ เดี๋ยวที่นั่งแบบนี้เลย
แกฝากเขาล้างแล้วนะ คือเราต้องปิดก็เอาแรงๆอย่างนี้ล้างรถอ่ะ แต่เอาขี้เกียจนะ
จุดชมวิวเนินนางพญานะเพื่อน
ครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนเป็นพวกเรากำลังใจพวกเราเนี่ยครับไร้สาระแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ จุดชมวิวเนินนางพญาครับ
สวยงาม แต่สวยจริงพี่เอ็ก
ตรงนี้เลย ที่เพื่อนๆตรงนี้เลยนะครับ
นี่เลยนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆเห็นกัน
บรรยากาศ
โอเคครับบางบีกับพี่เอ็กก็ต้องเดินทางกลับระยองนะครับ
สวยมาก
โอเค bye bye นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ